สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ใช้ซื้อของไม่ได้นะครับ แต่มีราคาถึงเหรียญละ1 ล้านบาทเลยนะครับ ถ้ามีนะครับ ขายได้1 ล้านบาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรายละเอียดภายในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับ หน้าปกคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ที่ผมบอกว่าเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ซื้อของไม่ได้ แต่ขายได้เหรียญละ1 ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆถึงได้กดเข้ามาดูคลิปนะครับ อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญแบบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เก่าดำนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ถ้านำไปจับจ่ายซื้อของนะครับ พ่อค้าแม่ค้านั้นอาจจะไม่รับนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เก่านะครับ อาจจะซื้อของไม่ได้จริงนะครับ แต่ว่าไม่มีราคานะครับ ขายไม่ได้นะครับ แต่เหรียญที่ผมบอกว่ามีราคาเหรียญละ1 ล้านบาทนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเพื่อการจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะครับ แต่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ นั่นก็คือเหรียญทรงผนวชนะครับ ปีพ.ศ. 2508 นะครับ ชมตามภาพเลยนะครับ ผมก็ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมบอกว่ามีราคา1 ล้านบาทนะครับ ราคาหลักล้านนะครับ อาจจะแพงกว่านั้นนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ แต่1 ล้านบาทนั้นมีแน่นอนนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับผม เหรียญดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญทรงผนวชปีพ.ศ. 2508 นะครับ ปีพ.ศ. ที่เขียนไว้บนหน้าเหรียญนะครับ อาจจะเขียนว่าปีพ.ศ. 2499 นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2508 นะครับ เหรียญไม่ได้จัดสร้างขึ้นมาขณะที่ทรงผนวชนะครับ แต่จัดสร้างขึ้นมาภายหลังทรงลาผนวชแล้วเป็นเวลา 9 ปีนะครับ มีวิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 27 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2508 นะครับ โดยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินบำเพ็ญพระราชกุศลจาตุรงค์พระมงคลนะครับ เหรียญนี้มีด้วยกัน 3 เนื้อนะครับ ที่จัดสร้างขึ้นมานะครับ ก็มีเนื้อทองคำนะครับ ราคาหลักล้านนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ก็ราคาหลายๆแสนนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ก็ราคาแสนต้นๆนะครับ